สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีวันนี้ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะเพื่อนๆวันนี้ฟ้าก็จะมา ตกแต่งกิ่งต้นมะกรูดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ฟ้ารู้มาว่าถ้าเกิดเราเด็ด ใบเขาออกอย่างนี้ให้หมดนะคะเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่อย่างเยอะแยะเลยนะคะทุกคนฟ้าก็จะมาเล็มเอา ไอ้ใบแก่ๆอันนี้ออกนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ใบแก่ๆนี่เนาะก็เล็มออกแล้วก็เอาไว้ทำกับข้าว เอาไว้ทำกับข้าวกินหอมๆนะคะเพื่อนๆนี่นะอันนี้ก็เป็นกิ่งไม้ที่แตกออกมาเนาะอันนี้จะไม่เด็ดนะคะจะเด็ดแต่ท่อนล่างนี่เนาะอันนี้ฟ้าก็ตัดแต่งเขา จนโกนหมดแล้วนะคะแต่งกิ่งเขาออกนะตัดออกเนาะเพื่อที่จะได้แตกใบใหม่ต้อนรับ ฤดูร้อนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะมา เด็ดเอาออกให้โกนเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามีเพื่อนเขาบอกมานะคะว่าให้เด็ดออกให้โกรนเลยนะคะทุกคนเขาจะได้ แตกใบใหม่นะคะทุกคน ฟ้าก็เลยจะมาลองทำดูนะ ก็จะเด็ดเอาใบแก่ๆพวกนี้นะคะ ออกเนาะใบแก่ๆอย่างนี้ก็เอาไว้ทำน้ำยาขนมจีนนะคะเพื่อนๆอยู่ที่นี่เนาะ เอาไว้ทำน้ำยาขนมจีน แล้ววันนี้ฟ้าก็จะมา เล่า ให้เพื่อนๆฟังนะคะเพื่อนๆเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะทุกคนว่า มีคอมเมนต์นะคะ เขาคอมเมนต์มาว่าเนาะ เขาคอมเมนต์มาไม่ใช่ว่าหรอกค่ะคอมเมนต์มาในทางที่ดีเลยค่ะ ก็คือเขา คอมเมนต์มาบอกว่าวัฒนธรรมแตกต่างกัน อยู่ได้โดยไม่อาศัยเงินเขาก็อยู่กับลูกไปเถอะ และอีกหน่อยลูกมีครอบครัว เป็นคนต่างชาติเขาก็คงไม่มีเวลาให้คุณแน่นะคะทุกคน <laughs> ครอบครัวของมีครอบครัวเป็นคนต่างชาติทุกคนค่ะจริงๆลูกสาวของฟ้าก็เป็นลูกคนต่างชาติอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันเนาะ ส่วน ลูกจะดูแลเราหรือไม่อันนั้นฟ้าไม่ได้คาดหวังอะไรกับลูกนะคะ แล้วฟ้าก็คิดว่าแม่ๆทุกคนนะคะที่มาอยู่ ในนี้นะคะที่มีชีวิตอยู่ในเมืองนอกไม่ว่าเมืองนอกหรือเมืองไทยนะคะแม่ทั้งหลายอีกหลายคนนะคะเขาก็คงจะไม่ได้คาดหวังอะไรกับลูก สักเท่าไหร่หรอกค่ะ ฟ้าคิดว่าอย่างนั้นนะคะแล้วฟ้าก็ไม่เคยคาดหวังกับลูกฟ้านะคะว่า เมื่อลูกฟ้าแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วจะต้องมานั่งดูแลแม่นะคะคือจริงๆแล้วคนที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ ลูกก็เขาก็มีชีวิตเป็นของเขานะคะ หลังจากเขาแต่งงานเรียนจบ แล้วแต่งงานมีครอบครัวเขาก็ใช้ชีวิตของเขานะคะ แม้ว่าอดีตสามีฟ้านะคะ ซึ่งเป็นพ่อของลูกเนาะ เขาก็ใช้ชีวิตของเขานะคะเขาก็ไม่ได้ว่าจะไป ดูแล แม่ หรือว่าดูแลครอบครัวมากมายนะคะ แค่ว่าเราก็นัดเจอกันบ้างในวันสำคัญสำคัญก็แค่นั้นนะคะ ทุกคนส่วนจะไปนั่งดูแล เหมือน คนไทยที่ว่าต้อง ป้อนข้าวป้อนน้ำอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่เรามีสวัสดิการนะคะ มี อะไรเขาเรียกว่าสวัสดิการ มีเงินค่ารักษาพยาบาล มีเงินจ้างพยาบาลที่จะมาดูแลเรา หรือว่ามีคนถ้าคนแก่ที่อยู่ในประเทศเยอรมันที่ไม่มีลูก หรือว่าไม่มีญาติพี่น้องเลยนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีพวกหน่วยงานที่แบบว่า จะมา อาทิตย์ละครั้งที่จะพา คนแก่ไปซื้อของจะพาหรือว่าทุกน้ำมาให้หรืออะไรที่เขาอยากได้เขาก็โทรไปสั่งนะคะ ทุกคนแล้วเขาก็เอามาส่งนะคะ ทุกคนนั้นก็ มันก็คงจะไม่ยากสำหรับที่จะอยู่คนเดียวนะคะ ถามว่า เราอยากที่จะมีครอบครัวใหม่ไหมมันก็อยากมีนะคะ ทุกคนคือว่าตอนที่เราแก่หรือเรามีอายุนะคะ ทุกคนถ้าเรามีใครสักคนอยู่เคียงข้าง ตื่นขึ้นมานั่งกินกาแฟด้วยกันทำกับข้าวกินกัน สองตายายไปเที่ยวด้วยกัน นั่งคุยกันจะได้ไม่เหงาตอนกลางคืนตอนเย็นนั่งดูทีวีด้วยกันอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นชีวิตที่ดีนะคะ แต่ว่าเราเลือกไม่ได้นะคะ ทุกคนเราเลือกไม่ได้ เราไม่รู้ว่าเราจะเจอคนแบบนั้นไหม และเราจะเจอคนที่ถูกใจเราไหมนะคะ ทุกคน นี่ก็คือเป็นเหตุผลนะคะ แต่เรื่องที่ว่าลูกจะมาเราจะมารอให้ลูก นั่งสนใจเราอะไร มาอยู่กับเราใช้ชีวิตร่วมกับเรา จริงๆแล้วฟ้าเข้าใจว่าถ้าเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทย ไม่ได้ใช้ชีวิตในต่างแดนก็อาจจะไม่รู้ ชีวิตอย่างนี้นะคะ เพราะตอนฟ้าเองที่ฟ้ามาแรกๆนะคะ ฟ้าก็ต้องมาเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมว่าวัฒนธรรมเขาอะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้ฟ้าอยู่มาตั้ง 20 ปีแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่าซึมซับเอาธรรมเนียมประเพณีที่นี่เข้าไปเยอะนะคะ ทุกคนฟ้าก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นว่าลูกจะมานั่งสนใจไหมอะไรไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเราโชคดีลูกเรานะคะ มาช่วยเหลือดูแลเรานะคะ ทุกคนอย่างสมมุติว่ามาหาเราแม่ต้องการอันนู้นแม่ต้องการนี้หรือเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย เขามาดูแลเรา อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าเขาไม่ทำหรือเขาไม่มา มันก็ เป็นเรื่องที่ต้องทำใจ แต่ฟ้าก็ปลูกฝังวัฒนธรรมไทยให้ลูกนะคะ ทุกคน ฟ้าก็ปลูกฝังวัฒนธรรมไทยให้ลูกว่า ถ้าแม่อยู่คนเดียว หรือว่าแม่แก่ตัวลง หนูจะมาดูแลแม่ไหมอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่า ก็ต้องแน่อยู่แล้วค่ะเขาก็บอกว่าก็ต้องแน่อยู่แล้ว ก็ต้องมาดูแม่ ก็ต้องมาดูแลป๊าป๊าดูแลมาม่าอยู่แล้วใช่ไหมเพราะเขาก็มีพ่อที่เพราะเรามีลูกคนเดียวเนาะ แต่ว่าถ้าจะให้ลูกมานั่งอยู่กับเราเหมือน สมัยก่อนนู้นนะคะเขาคงไม่เพราะเขาก็ต้องทำงานเขาก็ต้องมีครอบครัวของเขาอันนี้ฟ้าทำใจไว้แล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ฟ้าทำใจไว้แล้วแล้วคิดว่าแม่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 ทุกคนที่ย้ายมาอยู่เมืองนอกนะคะ หรือมาใช้ชีวิตในต่างแดนก็คงจะ รู้วัฒนธรรมนี้ดีนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นฟ้าไม่ได้กลัวตรงนี้นะคะ แล้วเราอยู่ที่นี่เราทำงานเราเสียภาษีเรามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราสามารถที่จะ ทำเรื่อง ให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเราได้นะคะ เพราะว่าเรามีเงินประกันสังคมพอที่จะอยู่ได้นะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ก็คือเหตุผลนะคะฟ้าก็เลยอยากจะมาอธิบายให้พี่หรือน้องคนนี้ได้เข้าใจนะว่า เรื่องนั้นนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงคนที่อยู่เมืองนอกเขา อยู่ได้นะคะ เพื่อนๆเขาอยู่ได้ก็คือไม่จำเป็น เราไม่จำเป็นว่าจะต้องพึ่งลูกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ฟ้ามีพอดีเมื่อวานนะคะ ทุกคนมีพี่คนไทยคนหนึ่งเนาะ แกเอา กับข้าวมาฝากนะคะ เพื่อนๆแกเอากับข้าวมาฝากฟ้านะคะ ทุกคนมีหลายอย่างมากเลยนะคะ ทุกคนแกเพิ่งจะย้ายมาแกเพิ่งจะมาทำงานที่ทำงานของฟ้านะคะ ทุกคนนี่อยาก จะให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แกก็มีกับข้าวมีไก่ผัด ผัดอะไรของแกก็ไม่รู้ แกบอกไก่ผัดเค็มไปไก่ผัดเค็มอะไรประมาณเนี้ยนะฟ้าก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นอะไร เป็นโอ้ไข่พะโล้ค่ะ อันนี้ก็ไข่พะโล้ ไข่พะโล้นะคะ ที่แกอุตส่าห์ทำมาฝากเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นทอดมันค่ะ ทุกคนทอดมันเนาะ นี่ค่ะ ก็คืออยู่เมืองนอกเนาะเราก็แบ่งกันกินนะคะ มีอะไรเราก็แบ่งกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะแกก็แบ่งมาให้เนาะเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้พอดีเมื่อวานนี้ฟ้าไม่ได้อยู่บ้านเนาะแกก็เอามาห้อยไว้ที่หน้าประตูนะคะ ทุกคน แกมาห้อยไว้ที่หน้าประตู เพราะว่าเมื่อวานนี้ฟ้าไป ตลาดค่ะไปตลาด แกก็เลยเอามาห้อยไว้ที่หน้าประตูเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆหวังว่า เพื่อนๆคงจะเข้าใจเนาะในสิ่งที่ฟ้าอธิบายนะคะ ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งลูกนะคะ ทุกคนเราอยู่ได้นะคะ ทุกคนเพราะทุกวันนี้ก็ทำงานเก็บเงิน เราก็อยู่ได้คนที่อยู่เมืองไทยเอ้ยคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ เขาก็ มีชีวิต อย่างฟ้าหรือว่าอย่างหลาย ๆ คนนะคะ คือคนที่มาอยู่ที่นี่เขาก็ไม่ได้หวังที่จะพึ่งลูกนะทุกคน เขาไม่ได้หวังที่จะพึ่งลูก แต่ว่าถ้าลูกเราให้พึ่ง มันก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราเนาะแต่ว่าถ้ามันเป็นไปไม่ได้ เราก็เตรียมตัวพร้อมอยู่แล้วนะคะ ที่จะใช้ชีวิต ได้นะคะ ทุกคน โอ้ยนุ่นเขามากวาดถนนนะคะเพื่อนๆวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ทุกคนแต่เขาก็ มาทำความสะอาดจ้า คลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ